กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับกลับมากันที่เกมมือถือ IDLE LUCA นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในแนว Idle ตามชื่อเกมเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มีภาษาไทยแล้วนะครับแถมยังพ่วงระบบ Play to Earn เข้าไปด้วยนะครับสามารถรับตัวของไอเทมได้ฟรีแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นโทเค็นได้ในภายหลังซึ่ง currency ของเกมนี้นะครับมันจะใช้โดนัทนะครับกับพาเฟ่2อย่างเนี่ยแหละครับสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็นโทเค็น ILT ได้นะครับอันนี้นะถ้าเป็นโดนัทจะแลกเป็น ILT ถ้าเป็นไอตัวของพาเฟ่เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น C2X ได้เลยโดยตรง แล้วก็ทั้ง2เหรียญเนี่ยมัน swap ไปมาหากันได้อยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าท่านผู้ชมก็ไปดาวน์โหลดเจ้าตัวแอปพลิเคชันกระเป๋า Wallet C2X มาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีที่เก็บพวกเหรียญเนาะทีนี้ท่านผู้ชมก็ไปเล่นเกมตามปกตินั่นแหละครับก็เมื่อเราได้โดนัทมาหรือว่าได้พาเฟ่มาเนี่ยก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็นโทเค็นของเกมนี้ได้แล้วนะครับซึ่งโทเค็นของเกมนี้จะใช้ชื่อว่า ILT นะครับซึ่งมันสามารถ swap เป็นเหรียญ C2X ก็ได้ก็ตามภาพนี้เลยนะครับ คำถามต่อมาคือแล้วไอเทมเนี่ยมันจะได้ไงใช่ไหมครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาในเกมก่อนนะแล้วดูด้านขวาบนเนี่ยมันจะเป็นตัวของภารกิจประจำวันประจำสัปดาห์เนี่ยแหละครับจะทำให้เราได้รับโดนัทซึ่งมันก็ทำได้ทุกวันใช่ไหมครับเราก็จะได้วันละ170โดนัทนะครับแล้วก็ทุกสัปดาห์นะครับก็จะมีตัวของโดนัทเนี่ยแจกให้เรา700ถ้าเกิดทำภารกิจครบนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับมันจะอยู่ในกิจกรรมพิเศษของเกมนี้ก็คือศึกยุทธศาสตร์มาคีนาซึ่งอันนี้เนี่ยท่านผู้ชมน่าจะต้องเล่นประมาณสัก 2-3 วันมันถึงจะเปิดนะครับอันนี้ให้คิดง่ายๆเป็นเหมือนพวกระบบ arena อะไรแบบนั้น เมื่อท่านผู้ชมได้ตัวของโทเค็นมาแล้วนะครับก็สามารถมาแลกของรางวัลได้ที่หอส่งสัญญาณมิติเลยนะครับเห็นไหมมันจะมีร้านแลกแห่งมิติอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็คือได้จากกิจกรรม PVP นั่นแหละเนาะก็จะสังเกตว่ามีของให้แลกเพียบเลยแล้วก็ดูด้านซ้ายมีร้านค้าแลกโดนัทซึ่งอันนี้แลกมาเป็นตัวละครเลยนะ และเราจะแลกเปลี่ยนเป็นโทเค็นได้ยังไงใช่ไหมครับในตอนนี้นะครับผมเข้าไปดูใน setting ของเกมเนี่ยยังไม่ปรากฏให้มีการเชื่อมกระเป๋าในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอในอนาคตหรือถ้าเกิดมันมาแล้วนะก็มาแจ้งเตือนกันนิดนึงนะในใต้คลิปอะไรเงี้ยผมจะได้อัปเดตรายละเอียดของคลิปแล้วก็ใต้คลิปให้ครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเล่นเลยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ด้านขวาล่างได้เลยครับจะมีคำสั่งเริ่มทันทีกับผจญภัยต่างกันยังไงก็คือถ้าเกิดเริ่มทันทีมันจะพาไป dungeon สุดท้ายเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราดูการผจญภัยเนี่ยมันก็จะมีเหมือนสรุปเนี่ยว่าตอนนี้เราฟาร์มทรัพยากรได้ต่อชั่วโมงเนี่ยอะไรบ้างแล้วก็เท่าไหร่นะครับซึ่งมันสามารถเร่งความเร็วได้ที่ด้านซ้ายด้วยตรงนี้แต่ว่ามันจะฟรีวันละ1ครั้งแล้วก็ดูโฆษณาก็ได้ฟรีอีก1รอบมันจะเป็นการเร่งความเร็ว2ชั่วโมงเลยนะครับส่วนทรัพยากรก็คือจะรับตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เป็นรถเข็นของน้องเขานั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้ตัวของไอเทมต่อชั่วโมงมากขึ้นเนี่ยก็คือต้องลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆลุย dungeon ไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นทุกด่านนะมันจะเพิ่มขึ้นแค่เฉพาะด่านที่มันมีไอเทมชิ้นนี้เห็นไหมครับนั่นหมายความว่าด่าน3-30ผมก็จะได้ไอ้นี่มา1อันนะครับแล้วก็เวลาจะอัปเกรดเลเวลเนี่ยดูด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับมันต้องสะสมให้ครบตามช่องช่วงแรกอาจจะมีแค่ช่องเดียวเล่นมาสักพักมี2ช่องและตอนนี้มี3ช่องแล้วเห็นไหมครับนั่นแหละงั้นก็เริ่มเลยกันแล้วกันครับไป สำหรับการจัดทีมนะครับก็แนะนำว่าให้จัดที่มันเป็นธาตุเดียวกันเยอะๆแล้วก็ถ้าเกิดได้เปรียบฝั่งตรงข้ามด้วยก็จะดีส่วนการแพ้ทางชนะทางดูด้านขวาบนเลยเกมนี้จะมี6ธาตุนะครับไฟชนะลมลมชนะดินดินชนะน้ำน้ำชนะไฟนะครับแล้วก็แสงกับมืดจะชนะกันเองแสดงว่าด่านนี้เนี่ยผมได้เปรียบเนาะถึงแม้ว่าเลเวลผมจะน้อยกว่าก็มีโอกาสชนะได้นะครับส่วนด้านบนเนี่ยมันจะเป็นตัวของค่า CP ความเก่งของเรากับศัตรูนั่นเองครับก็จะเห็นว่าตีผมน้อยกว่าแล้วก็จะมีตรงดาวตรงดาวนี้ก็คือที่ผมบอกเมื่อกี้แหละถ้าเกิดเราจัดทีมที่มันเป็นธาตุเดียวกันเยอะๆมันก็จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมนั่นเองครับและมันก็ยังมีเรื่องของ buff ฝ่ายด้วยนะก็คือถ้าเกิดเราเอาฝ่ายเดียวกันนะลงกันเยอะๆก็จะได้รับตัวของโบนัสเพิ่มเติมไปด้วยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวละครไหนอยู่ฝ่ายไหนใช่ไหมครับก็คือในรูปของตัวละครนะด้านขวาล่างมันจะมีบอกฝ่ายอยู่ก็คือจะมีสีม่วงกับสีทองเห็นไหมครับหน้าตามันก็จะแบบคล้ายๆกันนะมันเป็นเหมือนพวกสไลม์เหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราจัดตี้ได้แบบนั้นมันก็จะดีนะครับและเท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ชมดูด้านบนต่อมันมีเรื่องของการทำ burst หรือว่าทำ combo ด้วยซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องหาตัวละครที่มันมี skill ที่ได้รับผล debuff ตามนี้เลยอันนี้คือถ้าจะไม่ผิดเป็นไฟไหม้เนาะอันนี้คือมึนงงอันนี้อะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นล็อกเป้าแล้วก็รุนแรงอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละธาตุอ่ะมันจะมีเรื่องของการทำ burst combo แบบนี้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นหมายความว่าเกมเนี้ยเวลาเราจัดตี้อ่ะเราต้องคิดเยอะกว่าเกมอื่นๆในแนวเดียวกันไงเพราะว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะตามที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ เมื่อเราจัดทีมเสร็จเรียบร้อยก็สู้ได้เลยครับมีเร่งความเร็วคูณ2แล้วก็ auto มาให้เรียบร้อยนะครับแค่นั้นแหละจบนะครับเราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับถ้าเกิดไม่ไหวก็แค่ไปอัปเกรดตัวละครมาเท่านั้นเองครับผมหรือไม่ก็อาจจะสลับตำแหน่งการยืนก็ได้นะคือมันมีบางแมตช์ผมแค่สลับตำแหน่งของตัวละครมันก็พลิกกลับมาชนะได้เหมือนกันนะก็ลองดูกันละกัน มาดูอีกสักด่านหนึ่งครับจะเห็นว่าศัตรูเนี่ยเก่งกว่าผมเยอะเลยครับ CP นี่โดดจากด่านเมื่อกี้ประมาณ 20,000 เลยนะก็ไม่น่าไหวครับไม่เป็นไรก็ไม่ไหวก็ไม่ไหวช่างมันครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่าเนาะ สำหรับ dungeon รูปแบบอื่นๆนะครับมันจะอยู่ในพื้นที่พิเศษนะครับมันก็จะมีหลากหลาย dungeon เลยไม่ว่าจะเป็นหอคอยใช่ไหมครับหอคอยเนี่ยมันจะได้รับ item ที่เอาไว้ใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละครค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าชนะในแต่ละการทดสอบหรือแต่ละหอคอยเนี่ยจะได้รับ item เป็นจำนวนมากเลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดเพิ่มเติมครับไปจัดตี้ให้เก่งๆแล้วมาลุยทีเดียว แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น dungeon รอยแยกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะประมาณแนว roguelite นะครับ roguelite ยังไงเดี๋ยวพาไปให้ดูกันแล้วกันครับเดี๋ยวเลือก dungeon สักอันนึงก่อนนะครับแล้วก็ใช้พลังงานที่เป็นรูปหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเคยผ่านไปแล้วเนี่ยสามารถใช้คำสั่งสำรวจอัตโนมัติได้ด้วยครับใน dungeon นี้นะครับเราสามารถลงตัวละครไปได้มากกว่า5ตัวนะครับก็คือสูงสุด7ตัวเลยแต่เวลาสู้มันก็สู้ทีละ5ตัวอยู่ดีนะก็เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันครับอันแรกนี่เป็นการต่อสู้เนาะถ้าเกิดเราเก่งกว่าก็ไม่น่ามีปัญหาเนี่ยพลัง 93,000นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเริ่มเลยกันละกันอ๋อแล้วก็ในโหมดนี้เลือดลดแล้วลดเลยนะครับเราจะต้องแบบว่าไปเก็บ item ที่มันฟื้นเลือดอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันละกัน โอเค ชิวๆครับอันนี้ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขยับไปด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรูปการ์ดแบบนี้คือเราจะได้เลือก buff นะครับ ก็แล้วแต่เราว่าจะเลือกอะไรก็อ่านกันเอาเองกันละกันนะครับ อันนี้ละกันเนาะเพิ่ม defense ของพวกทุกตัวนะครับ 20%นะ แล้วก็มีการต่อสู้ต่อใช่ไหมครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือที่ผมบอกเรื่องของการ heal ก็คือเราต้องลงเข้าไปที่ช่องที่เป็นนางฟ้านะครับ ถึงจะ heal ได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นบอสประจำชั้นและร้านสุดท้ายก็คือจะเป็นพวกกล่องของขวัญกล่องสมบัติอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็ถึงจะลงไปที่ด่านต่อไปได้ และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงให้ตัวละครเราเนี่ยลงมาได้มากกว่า 5 ตัวนั่นเองครับ เพราะว่าอาจจะมีแบบเผลอพลาดตายไปไงเนาะจะได้เอาตัวละครตัวอื่นมาช่วยครับ ชนะแล้วจะได้อะไรใช่ไหมครับ ก็ได้รับไอเทมต่างๆ มากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะอันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยเคยได้รับตัวละครตัวนี้มาแล้วนะ แล้วสะสมเจ้าไอตัวสีแดงๆอันเนี้ยครบก็จะสามารถรับตัวละครได้อีกนะครับ ส่วนระบบอีกอันหนึ่งที่เปิดนะครับ ก็คือศูนย์รับคำขอ อันนี้คือการส่งคนไปหาของแหละ ช่วงแรกก็คงต้องหาเจ้านี่เยอะๆนะครับ จะได้อัปเกรดตัวละครได้เยอะๆนะฮะ ก็มันจะมีเงื่อนไขบอกอยู่ด้วยนะ ว่าเราต้องส่งใครไปนะครับ ก็ต้องส่งธาตุน้ำไปกับธาตุดินเนาะ มีธาตุดินปะเนี่ย นึกว่าไม่มีซะแล้วนะครับ แล้วมันก็มีบอก rank ด้วยนะว่าต้อง rank อะไรขึ้นไปครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกระป๋องกันดีกว่าครับที่ระบบ summon นะครับ ซึ่งเกมนี้มันจะมีตั๋วแจกให้จากการเล่นด้วยนะ ผมเปิดไปแล้ว20 ใบนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้เงิน cash 2,700นะครับ ก็ถามว่าแจกเยอะไหมก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ เปิดได้ตั้ง 3-40 ใบตั้งแต่เข้ามาเล่นได้ไม่กี่ชั่วโมงครับผม อ๋อดูดีครับ เกมนี้คือตัวละครเป็น Live 2D ด้วยไง เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมันเค็มๆขนาดนี้ โอ้เค็มมากเลยที่ดีๆหน่อยก็จะเป็นกรอบสีฟ้านะ แล้วก็ดีขึ้นไปอีกก็คือจะเป็นกรอบสีม่วงครับ ส่วนตู้อื่นๆก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะใช้ตัวอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ในช่วงแรกๆครับ ต้องเล่นไปไกลกว่านี้ก่อน แล้วก็จะมี summon มิตรภาพอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไป add เพื่อนนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนเจ้าตัวไอหยดน้ำนี่แหละ แล้วมาเปิดได้ หรือเราจะดูโฆษณาก็ทำได้ครับ ส่วนเรื่องของการอัปเกรดนะครับ ก็คือมาที่เมนูจัดการโรเวลได้เลยนะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างจากเกมในแนวเดียวกันมากนักนะครับยกตัวอย่างใครสักคนหนึ่งดี คนนี้ก็แล้วกันเพิ่งได้มานะครับ มีคำสั่งใส่ของอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถอดอัตโนมัติมีเหมือนกันก็คือคำสั่งปลดแค่นี้เอง และถ้าเกิดอุปกรณ์ชิ้นไหนที่มันเป็นระดับสีฟ้าขึ้นไปจะสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ โดยการใช้หินพวกนี้หรือว่าใช้ไอเทมชิ้นอื่นเป็นวัตถุดิบก็ได้ครับ ส่วนเรื่องของการอัปเกรดเลเวลก็คือตรงนี้นะครับ กดค้างไว้ได้เลยนะครับ แล้วเมื่ออัปเกรดไปจนถึงเพดานเลเวลในแต่ละขั้นนะครับ ก็อย่างเช่นเลเวล 10 20 40 อะไรแบบนี้นะครับ มันจะเริ่มใช้ไอเทมอีกรูปแบบหนึ่งคืออันนี้ครับที่เป็นขวดม่วงๆ ซึ่งมันจะได้ง่ายจากการไต่หอคอยนั่นแหละ แล้วมันก็จะสามารถอัปเกรดเลเวลเกิน 10 ได้นะครับ และก็เลเวล skill เนี่ยมันจะอัปเกรดขึ้นด้วย ส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวละครนะครับมันจะอยู่ที่เมืองของเราครับด้านซ้ายล่างเลยครับเวลิอุสนะครับที่เกี่ยวข้องจะมี2อันด้วยกันคือด้านซ้ายสุดครับวิหารแห่งการวิวัฒนาการอันนี้คือเวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีตัวซ้ำเยอะๆนะครับมันจะสามารถเอามาเลื่อนขั้นได้เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเป็นระดับสีฟ้าก็คือจะใช้ตัวเหมือนกัน3ตัวเนาะรวมกันก็จะกลายเป็นสีฟ้าและกรอบม่วงถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่มันเป็นสีม่วงนะครับมันก็จะอีหลอบเดียวกันแต่ว่ามันจะใช้ตัวละครน้อยกว่านะครับอย่างเช่นสมมติคนนี้ละกันเห็นไหมว่ามันใช้ตัวเดียวไม่เหมือนสีฟ้าสีฟ้าใช้2ใช่ไหมครับทีนี้พอเราเลื่อนขั้นมาแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงแล้วก็มีเหมือนกับขอบม่วงอีกทีนึงคราวนี้เราจะใช้ตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับที่มันเป็นธาตุเดียวกันและก็ต้องเป็นกรอบม่วงขอบม่วงเหมือนกันด้วยนะครับมันถึงจะเลื่อนกลายเป็นสีเหลืองหรือสีทองได้ครับ อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ตรงกลางเลยครับแท่นบูชาแห่งวิญญาณนะครับอันนี้หมายความว่าไงหมายความว่ามันจะดูว่าตัวละครหลักของท่านผู้ชมเนี่ยเลเวลต่ำสุดคือเท่าไหร่นะครับอย่างในตี้ผมเนี่ยเลเวล43ตัว22ตัวเพราะฉะนั้นเลเวลที่ต่ำที่สุดก็คือ20นะครับและเราสามารถที่จะเลือกตัวละครตัวอื่นได้เมื่อเราเลือกเสร็จปั๊บเนี่ยตัวละครตัวนั้นจะเด้งเป็นเลเวล20ทันทีก็เหมาะสำหรับเอาไว้ลงไอกิจกรรมที่มันเป็น roguelite นั่นแหละแล้วก็มันจะมีโควต้าด้วยนะครับไม่ได้ใส่ได้ทุกตัวนะครับก็ต้องทำการขยายช่องโดยใช้ไอเทมชิ้นนี้ซึ่งมันก็ได้รับจากการเล่นนั่นแหละครับเนี่ยขยายช่องได้เห็นไหม แล้วถ้าเกิดเราอยากจะเอาออกก็ทำได้ครับก็คือกดเอาออกแค่นี้แหละแต่ว่ามันจะมี cooldown ที่ช่องนั้น1วันเต็มๆอีกส่วนหนึ่งก็คืออันนี้ครับวิหารแห่งการชำระล้างนะครับซึ่งอันนี้ก็คือการ reset ตัวละครนั่นเองเช่นเมื่อกี้ผมไปสาธิตการอัปเกรดตัวนี้มาใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ไงก็สามารถมาชำระล้างได้โดยการใช้เงิน cash 20 หน่วยนะครับไม่มีฟรีนะครับตรงนี้ส่วนอีกอันนึงสกัดอีเทอร์นะครับอันนี้คือตัวละครที่มันเป็นกรอบสีขาวอ่ะโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมี list อยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าผมไปติดไอตัวสกัดโรเวลเกรดธรรมดาโดยอัตโนมัติไว้เวลาที่ได้มาปั๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนกลายเป็นอันนี้เลยครับเหรียญสไลม์มาเนาะ ซึ่งมันสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้ที่ร้านค้านะครับก็คือคลิกเข้าไปได้เลยแล้วดูด้านซ้ายเห็นไหมนี่ไงเห็นไหมมันก็มีทั้งการแลกตัวละครแล้วก็เศษของตัวละครที่เห็นเป็นหน้าสไลม์เนี่ยอันนี้คือเป็นเศษตัวละครนะสะสมครบมันถึงจะเรียกตัวละครแบบสุ่มๆออกมาได้ แล้วถ้าเกิดเราสะสมครบแล้วจะไปเรียกที่ไหนใช่ไหมด้านขวาบนเลยที่เป็นกระเป๋าอ่ะนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราสะสมครบแล้วเนี่ยเราจะมาเรียกได้ไงใช่ไหมครับแล้วก็ในนี้ก็จะมีพวกไอเทมที่เราได้มาจากกิจกรรมต่างๆด้วยนะพวกเร่งความเร็วรับทรัพยากรอะไรพวกเนี้ย ส่วนระบบเสริมของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับหมู่บ้านโพยาด้านซ้ายล่างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อเล่นไปสักพักหนึ่งเราจะสามารถมาสร้างบ้านที่อยู่ของพวกไอสไลม์ได้อะแล้วมันก็จะผลิตพวกเศษของตัวละครให้เราเห็นไหมครับนั่นแหละเมื่อเรารับได้ก็คือมากดรับที่ด้านขวาด้วยแบบนี้ แค่นี้แหละครับและเดี๋ยวตัวของรถเข็นน้องลูซี่เยอะขึ้นมันก็จะสร้างของได้มากขึ้นนั่นเองและไอ้เวลาที่เราสร้างเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบ2แบบนะมันจะมี4แบบเลยแล้วมันจะมีบอกด้วยว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะผลิตมากน้อยแค่ไหนช่วงกลางวันอาจจะเร็วช่วงกลางคืนอาจจะช้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเพื่อนใช่ไหมครับเพื่อนเนี่ยจะอยู่ด้านขวาบนตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับและก็เราสามารถเพิ่มเพื่อนได้ที่ด้านซ้ายล่าง คือก็ add กันให้เรียบร้อยเลยนะครับหรือเราจะใส่ชื่อของเพื่อนแล้วก็ค้นหาก็ได้แล้วก็อย่าลืมรับด้วยนะก็คือไปที่จัดการคำขอเนาะรับเสร็จแล้วเรายังส่งแต้มไอตัวหยดน้ำอันนี้ไม่ได้นะต้องรอ1วันนะครับเป็นเพื่อนกันก่อน1วันถึงจะส่งหากันได้ครับ ส่วน setting หรือตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองอ่ะเนาะเราเข้ามาได้เลยก็จะมีการเลือกเซิร์ฟเวอร์ด้วยเผื่อบางทีแบบเอ้ยทำไมแบบหาเพื่อนไม่เจอว่าอาจจะอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์กันก็ได้แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนภาษาเนาะก็สามารถเปลี่ยนภาษาไทยได้ที่นี่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้และมีคำสั่งรีเซ็ตเกมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่จะรีเซ็ตก็ลองใส่เลขเข้าไปดูนะอันนี้เลขของใครของมันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆผ่านทางโทรศัพท์อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรสำคัญมากและดูด้านซ้ายต่อนะครับมีเรื่องของการปรับเสียงแล้วก็กราฟิกด้วยนะครับ